ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นยามว่างอีกวันหนึ่งนะที่ผมจะได้มาทำรถตัวเองนะครับ รถคันนี้เป็นรถ วีออส Gen สอง นะครับ อาการของมันก็คือความร้อนขึ้นสูงนะฮะ มัน overheat นะครับ ช่วงที่ผมขับรถอยู่บนทางด่วนมันความร้อนมันขึ้นสูงมากนะฮะ ไฟมันจะกระพริบกระพริบตรงที่หน้าปัดนะจนกระทั่งไฟนั้นมันค้าง ก็คือถ้ามันค้างนี่แสดงว่าความร้อนมันขึ้นสูงมาก ผมก็ต้องจอดรถแล้วก็ให้เครื่องมันมันมันเย็นในระดับหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆขับออกมานะครับ เอ่อวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ตรวจสอบดูนะฮะ เบื้องต้นก็คือน้ำในหม้อน้ำที่ผมดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีการแห้งนะครับ คือน้ำในหม้อน้ำแล้วก็น้ำพักน้ำเนี่ย หม้อพักนี่นะมันมันก็ยังยังมีน้ำของมันอยู่นะฮะ อันนี้อันนี้ผมถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะ ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำในในหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเปลี่ยนถ่ายเนี่ยผมก็เช็คเปิดฝาหม้อน้ำดูนะฮะ ปรากฏว่ามันจะมีคราบตะกันเป็นน้ำเหลืองๆออกมา เพราะว่าคันนี้ผมผมไม่ได้ใช้ เอ่อ คูลิ่ง นะฮะ คูลิ่งในในการผสมเข้าไปในน้ำหม้อน้ำเพื่อลดความร้อนนะครับ โอกาสที่จะเกิดตะกันในหม้อน้ำก็เป็นไปได้สูงนะครับ คือช่วงที่ผมถ่ายออกมาเนี่ย น้ำมันจะมันมันจะเป็นสีเหลืองเลยนะ อันนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ระบบน้ำในระบบนี้เกิดการอุดตันในหม้อน้ำได้นะครับ ผมก็ได้ทำการล้างหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เอ่อ หลังจากนั้นนี่ผมก็ได้ทำการเติมน้ำไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ลองวิ่งดู ปรากฏว่าไฟมันยังกระพริบอยู่ ความร้อนมันยังขึ้นสูงอยู่นะ ซึ่งผมมองว่าหม้อน้ำ <coughs> หม้อน้ำมันไม่น่าจะเกิดการอุดตันนะครับ ทั้งๆที่ผมเปลี่ยนเดรนน้ำออกไปนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำในหม้อน้ำนะ แล้วก็เติมน้ำใหม่ คือหม้อน้ำตรงนี้เนี่ยของผมมันมันเปลี่ยนไปเมื่อปีที่แล้วนะ เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมสองชั้นนะฮะ นี่ฮะ ถ้าเพื่อนๆเห็น การระบายความร้อนมันจะดีมากเลยถ้าเทียบกับหม้อน้ำของเดิมของมันนะครับ สิ่งที่ผม มองดูอีกอย่างหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ความร้อนขึ้นเนี่ย ก็น่าจะเป็นที่ วาล์วน้ำของรถ วีออส คันนี้นะครับ วีออส คันนี้ผมได้แกะวาล์วน้ำออกมานะครับ อันนี้ผมได้ ทำการถอด ไดชาร์จเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อให้มี ได้มีพื้นที่ในการ ถอดวาล์วน้ำออกมานะครับ ไดชาร์จนี่ผมก็ใช้ หลักๆที่มันยึดไดชาร์จเนี่ยมันจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ เบอร์สิบสี่กับเบอร์สิบสองนะให้คลายออกมานะครับ อันนี้คลายไม่ยากนะฮะก็เพื่อนๆน่าจะทำกันได้นะครับ อันนี้น็อตหลักๆก็มีอยู่ตัวนี้นะฮะแล้วก็ยึดตรงไดชาร์จ นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราผมจะให้ดูนะฮะว่า ตัววาล์วน้ำ ที่ผมกำลังจะถอดเนี่ยมันเป็นสภาพมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็คลายน็อตออกมาบางส่วนแล้วนะเดี๋ยว อันนี้ ตัวท่อน้ำเนี่ยผมผมจะไม่ไม่ไม่ดึงออกมาจากชุดนี้นะ เพราะว่า ผมกลัวตัวนี้มันหัก นะ ผมก็เลยถอดถอดน็อตเบอร์สิบออกมาแล้วก็คลายออกมาทั้งชุดเลยก็ดึงออกมา ท่อน้ำนี้ก็ยึดไว้เหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็ดึงออกมา มันก็จะเจอวาล์วน้ำของของมัน เนี่ยนะครับวาล์วน้ำ สภาพ สภาพวาล์วน้ำดูแล้ว ไม่น่าจะรอดนะครับเพราะว่าดู มันมีคราบตะกันคราบสนิม ที่ติด อยู่ภายในนะครับ นี้เวลาความร้อนมัน อุณหภูมิเปิดที่แปดสิบสององศาเนี่ยมันจะไม่เปิดให้นะเพราะว่ามันมี ตะกันเกาะตรงขอบสปริงด้านในอยู่นะทำให้เกิดการติดขัด วาล์วน้ำมันมันก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ อันนี้เดี๋ยว วาล์วน้ำตัวนี้นี่ที่ผมเปลี่ยนหม้อน้ำเนี่ยกับวาล์วน้ำเนี่ยผมเปลี่ยนพร้อมกันเลยนะอันนี้ผมก็ซื้อของใหม่มา ผมก็เลยไม่เข้าใจว่ามันทำไมมันเสีย อันนี้ก็เสียก็คือ อ่าน่าจะทราบสาเหตุนะฮะก็คือผมผมไม่ได้ใช้คูลแลนต์ เติมเข้าไปนะฮะ สภาพออกมามันก็เลยเป็นอย่างนี้เกิด คราบตะกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ เอาลองไปต้มดูนะครับว่า <coughs> วาล์วชุดเนี้ย มันเปิดหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปลองดูเลยครับ อันนี้ผมเตรียมภาชนะเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เปิดแก๊สเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบดูว่า เอ่อ ถ้าน้ำเดือดเนี่ย วาล์วน้ำมันจะเปิดให้หรือเปล่านะครับถ้าไม่เปิดก็แสดงว่าเสียนะครับต้องเปลี่ยนใหม่ นะเดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดนิดนึงนะครับ อันนี้เดือดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาดูว่า วาล์วน้ำมันเปิดหรือเปล่า นะครับ ไม่น่าจะเปิดนะครับ เนี่ยนะฮะมันไม่มีช่องอากาศที่ แสงผ่านไปได้เลยนะฮะมันยังปิดอยู่นะฮะ อันนี้ถ้าปิดเนี่ยแสดงว่าน้ำมันไม่สามารถ เอาหม้อน้ำ น้ำออกจากหม้อน้ำเนี่ยผ่านเข้าไปในเครื่องยนต์ได้นะครับ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเครื่องยนต์มันร้อนนะครับ เนี่ยฮะมันปิดอยู่ เนี่ยนะครับวาล์วมันตายแล้วนะฮะมันไม่เปิดให้ แล้ว คราบสนิม เกาะค่อนข้างเยอะนะครับ มันเออมันน่าจะเกิดจากการติดขัดแกนในนะฮะ แล้วก็สปริงมันค้าง สเปคตัวนี้มัน อุณหภูมิจะเปิดที่แปดสิบสององศานะครับ ของใหม่นี้มันจะมี โลโก้โตโยต้าอยู่ด้วยนะครับก็คือ แปดสิบสององศาเหมือนกันนะครับ แต่ความต่างของตัวนี้ สองตัวนี้นะฮะก็คือด้านบนของของตัว ตัวฝั่งนี้นะที่ผมซื้อมาใหม่เนี่ยโครงสร้างมันจะดูแล้ว ตัวนี้มันจะแกนแกนเหล็กมันจะหนากว่านะครับแกนด้านบนนี่ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะเพราะว่าของเดิมของผมนี่ ผมก็ซื้อของแท้เหมือนกัน อันนี้ก็ของแท้นะครับ แต่ดูงานแล้วมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ นี่ผมซื้อมาก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันเลยครับ เดี๋ยวนี้ผมจะ ทากาวกันไว้ก่อนนะครับ แต่ตัวนี้มันมีตัว ขอบยางเรียบร้อยแล้วนะฮะกันรั่วซึมแต่ว่าเพื่อจะให้ชัวร์นี่ผมจะทากาวตลอดนะครับ กาวอย่าไปทาเยอะนะฮะแค่ เอาพอประมาณพอนะครับ กดให้มันสนิทนะฮะ ถ้ากดสนิทแล้วก็ประกบได้เลยฮะ มันมีกาวติดตรง ตรงเบ้านี้อยู่นะ ต้องเอาออกด้วย อันนี้ตั้งสายพานผมก็จะใช้ ไอตัวชะแลงตัวนี้นะฮะ งัดงัดเข้าหาตัวนะครับ คลายน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ หลวมๆล็อกน็อต เบอร์สิบสี่ด้านล่างนะครับ หลังจากสตาร์ทรถแล้ว เราก็คอยดู เอ่อ เหมือนว่ามันมีจุด รั่วซึมของน้ำหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีก็ ลองขับทดสอบได้เลยนะครับ แต่คิดว่า <coughs> น่าจะหายนะครับ เพราะว่า อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หม้อน้ำเดือดอุณหภูมิขึ้นเนี่ย ก็ อีกตัวหนึ่งก็คือที่ผมลืมบอกไปก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับ พัดลมไฟฟ้านะครับ แต่ว่าพัดลมไฟฟ้านี่มัน ของผมมันทำงานปกตินะ เวลาเปิดแอร์ก็ทำงาน แล้วเวลาเครื่องร้อนในระดับหนึ่ง พัดลมก็จะทำงานอีก แรงขึ้นนะฮะ มันจะเป็นสอง step ของมัน นะครับ แล้วก็ดูระดับน้ำนะว่ามัน ได้ระดับหรือยังนะครับ ว่ามันมี คอยเติมไปเรื่อยนะฮะ เพราะว่า บางครั้งเราเติมไปเนี่ยมันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ เวลาช่วงสตาร์ทรถเราต้องคอยเติมให้มันล้นออกมานะครับ แล้วก็ดูหม้อพักน้ำด้วยนะครับ โอเคครับ ผมขอจบ การเปลี่ยนวาล์วน้ำของรถ วีออส เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบรบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมครับ สวัสดีครับ